สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีมีน กรกฎ พิจิก ประจำเดือนกันยายน 2565 เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงได้กับทุกคนค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ความรักของคนโสดก่อนเนาะ Nine of Pentacles, Four of Pentacles, Ten of Swords, Two of Wands, Nine of Swords, Nine of Pentacles, Six of Cups, Ten of Wands, Ace of Swords, Three of Wands โดยภาพรวมนะคะของคนโสดที่ยังโสดอยู่ค่ะ อาจจะบางคนเนี่ย เป็นเพราะว่าเคยจบสิ้นเรื่องความรัก หรือว่าเลิกรากับใครมาค่ะ ตัวคุณเองยังบางคนยังเป็นคนที่ เหมือนยังไม่ปล่อยอ่ะค่ะ คือยังจมอยู่กับอดีตอยู่จมอยู่กับสิ่งเก่าๆค่ะ อาจจะเป็นจมอยู่กับความรักของคนเก่ายังไม่ลืมค่ะ เหมือนตอนนี้คนบางคนนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกเหงาๆโดดเดี่ยวค่ะ เป็นคนโสดที่อาจจะมีทุกอย่างนะค่ะ มีทุกอย่าง มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินค่ะ แต่ชีวิตอาจจะว้าเหว่หรือบางคนอาจจะเป็นคนโสดที่เป็น ม่ายก็ได้ค่ะ เป็นคนโสดที่เป็นม่ายหรือเป็นคนโสดที่ โสดสนิทค่ะ ไม่มีใครค่ะ แต่เป็นเพราะว่าที่จริงแล้วโดยรวมเนี่ย คุณเองก็ยังเป็นคนโสดที่ยังมุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินค่ะ คุณอาจจะมีภาระอะไรที่เกี่ยวกับ ตัวคุณเองหรือที่บ้าน มันทำให้คุณยังต้องชีวิต ยังต้อง ไม่ค่อยอยู่กับที่เหมือนกันค่ะ ยังมีเรื่องของการเดินทาง ยังมีเรื่องของการหาเงิน ยังมีเรื่องของการ วางแผนในอนาคตค่ะ เป็นคนที่วางแผนไว้ในอนาคตมีชีวิตที่ จะต้อง เป็นคนมองการไกลค่ะ แต่ถามว่า คุณมีเข้ามาไหม เท่าที่ดูคุณก็อาจจะเป็นคนโสดนะคะ ที่โสดแบบบางคนเป็นคนโสดที่เหมือนมีคนคุยๆค่ะเป็นคนโสดในลักษณะ เหมือน เขาเรียกว่าคนรู้ใจค่ะเป็นคนสนิทแต่มันยังไม่ได้สถานะมันยังไม่ได้เป็นถึงขั้นคนรักค่ะยังเป็นเพียงแค่เหมือนคนคุยๆคนที่รู้สึกดีรู้สึกไว้วางใจคุยกันได้ค่ะ แต่ก็มีนะคะบางรายนะ อาจจะมีคนรักเก่าหรือมิตรภาพเก่าๆคนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ หรือบางคนอาจจะได้เจอ พบรักต่างวัยค่ะอาจจะมีแกลบในเรื่องของอายุอาจจะเป็น อายุมากกว่าหรือว่าอายุน้อยกว่าค่ะก็จะเป็นในเรื่องของที่แตกต่างในเรื่องของอายุค่ะแต่เท่าที่ดูคุณก็เป็นคนโสดที่ในเรื่องของการเงินดูแล้วคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะหรือบางคนนะคะ อาจจะมีคนอยู่ไกลให้คิดถึงได้นะคะ คุณอาจจะมีบางคนโสดบางคนอาจจะ มีคนคุยๆอยู่เหมือนกันแต่เป็นคนโสดที่ยัง แต่เป็นความรักที่เหมือนยังไม่มีสถานะอาจจะเป็นคนไกลนะคะคนต่างถิ่นต่างแดนเหมือนมีคนไกลให้คุณคิดถึงอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นเพียงอาจจะเป็นเพียงแค่ ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ชัดเจนมันยังไม่ได้แน่นแฟ้นอะไรค่ะแต่ก็มีเกณฑ์นะคะที่คนรักเก่า หรือมิตรภาพเก่าๆวนกลับเข้ามาบางคนอาจจะบอกว่าไม่รอ หรือไม่ต้องการรักเก่านะคนเก่าๆก็ถือว่า เข้ามาความรักเป็นอะไรที่เราเลือกได้เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่เอา ก็ผ่านไปค่ะมันก็ เขาก็ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเพียงแต่อาจจะ คุณเองอาจจะมีคนเก่าๆในชีวิตวนกลับเข้ามา หาคุณนะ แต่ดูแล้วคุณเองเนี่ยพูดถึงนะคะ คนที่คุณเคยเลิกไปเนี่ย อาจจะเป็นคุณเองนะคะที่เป็นคนที่ตัด เขาคนนั้นออกไปจากความสัมพันธ์ด้วยคุณเองก็มีใจจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนกันค่ะ แต่มองว่าพูดถึงนะคะ บางทีความรักที่มันอาจจะที่ผ่านมามันเป็นความรักที่เหมือนมัน ไม่ค่อยได้บางทีอยู่ห่างกันเพราะด้วยเรื่องของบางทีการงานค่ะหรือชีวิตไม่ค่อยอยู่กับที่บ้างงานมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันห่างกันแล้วก็เลยมีปัญหากันคุณเองอาจจะเป็นคนที่ตัดคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณค่ะแต่เหมือนคุณก็ยังบางคนนะยังจมอยู่กับเรื่องเก่าๆค่ะยังไม่ลืมถ้าคุณเปิดใจนะคะคุณก็จะมีคนเข้ามาค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะไพ่จะบอกอะไรบ้าง Time ค่ะ ให้บอกในเรื่องของเวลานะคะ ค่ะ คุณจะกำลังพยายามมากเกินไป ค่ะให้เวลาหมายถึงเวลาในเรื่องนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ เวลาในเรื่องของความรักนะไม่ต้องไปอาจจะไม่ต้องไปเร่งรัดหรือไปรีบร้อนอะไรมันค่ะบางทีมันถึงเวลาจังหวะที่เหมาะสมคุณก็อาจจะได้เจอกับ คนของคุณค่ะ Manifesting Miracles เขาบอกว่าความฝันของคุณนะคะ จะเป็น มันจะเป็นจริงในไม่ช้า ให้ไว้ใจหรือเชื่อใจหัวใจของคุณนะคะแล้วก็ดำเนินต่อไปค่ะตามทางที่ เขาเรียกว่า อาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นมาให้คุณเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์นั้นค่ะแล้วก็เดินตามความนั้นค่ะบางทีความฝันของคุณอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักคุณฝันว่าจะมีคนรักแบบไหนหรือเจอคนรักคุณอาจจะได้เจอในแบบนั้นนะคะมันใกล้เข้ามาแล้วนะคะแสดงว่าในระยะเวลาไม่นาน Reflection เขาบอกว่า give each other some space ค่ะ คือเหมือนกันให้พื้นที่ คนเราความรักนะมันก็จะไปผูกมัดบางทีมันก็ไม่ได้ตัวมันไม่ใช่ตัวติดกันค่ะก็หมายถึงว่าอาจจะต้องให้พื้นที่ซึ่งกันและกันคนเรามันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะในเวลานี้ให้ไว้ใจและก็ศรัทธาค่ะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปอย่างดีที่สุดนะเวลาที่คุณมีความรักนะคะคุณจะต้อง ไว้ใจแล้วก็ศรัทธาหรือว่าถ้าจะมีความรักเข้ามาใหม่ค่ะแล้วมันจะทำให้ความรักนั้นดี ทีนี้มาดูกันด้วยนะคะ ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องดวงความรักของคุณ Wedding ค่ะ Wedding ก็ คนที่เข้ามาเป็นไปได้นะคะ คนที่เหมือนความฝันจะเป็นจริงอาจจะเป็นจริงในเรื่องของการแต่งงานนะค่ะอาจจะมีคนเข้ามาค่ะเป็นคนที่รู้สึกว่า อาจจะเป็นคนที่คุณร้องขอมาก็ได้นะค่ะ คุณร้องขอมามันเป็นจริงแล้วค่ะคนนี้มีโอกาสที่จะก้าวไปถึงขั้นการแต่งงานได้นะคะ Give your relation a chance ก็หมายถึงว่าความรักมันก็ต้องเขาเรียกว่า มันต้องให้เวลาให้ความ ให้สัมพันธ์กันค่ะมีความสัมพันธ์ให้กันซึ่งกันและกันค่ะ ถึงจะมีการให้พื้นที่ กันและกันแต่ก็จะต้องแสดงออกความรักซึ่งกันและกันด้วย Forgiving and learning ค่ะ ก็หมายถึงว่าการให้อภัยและเรียนรู้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันก็จะมีลักษณะคนเก่าๆในอดีตที่วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็เหมือนลืมค่ะปลดปล่อยบางทีอะไรที่มัน ไม่ดีค่ะในเวลานั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณก็ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้เพราะคนเรามันก็อาจจะผิดพลาดกันได้นะคะเยียวยาในอดีตนะคะประสบการณ์ของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะ ความรักของคุณน่ะในปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นค่ะ ก็จบนะคะสำหรับคนโสดค่ะชาวธาตุน้ำ มันต่อกันนะคะสำหรับคนที่ มีคู่หรือว่าเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ จะมีอะไรบ้างอะไรมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง The Moon The Chariot Queen of Cups Wheel of Fortune Three of Cups Six of Pentacles Eight of Pentacles Seven of Swords King of Wands Four of Swords ค่ะ เท่าที่ดูเปิดมาก็ The Moon เนาะค่ะในเรื่องของความรักก็ไพ่จะบอกว่าบางทีนะคะ ในบางคนบางคู่นะคะอาจจะเป็นความรักที่เกิดความระแวงหรือว่าความรักที่ไม่ไว้วางใจเกิดอาการจิตตกค่ะหรือจิตอ่อนแอจิตอ่อนไหวคิดว่าคนรักเขาไม่รักคุณเขาไม่ซื่อสัตย์ค่ะเขาไม่ซื่อสัตย์ช่วงนี้ อาจจะมีในเรื่องของ คุณกับคนรักนะคะหรือว่ากับคู่ก็ได้นะคะ อาจจะมีการห่างกันอาจจะ มีการห่างกันค่ะบางคนถ้าคนที่มีคู่เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคนเชื้อชาติเนี่ยคนต่างเชื้อชาติอย่างคนต่างชาติเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเกิดทำให้เกิด ความระแวงทำให้เกิดความระแวงทำให้เกิดความรู้สึกว่า สงสัยมันเหมือนมีอะไรที่คุณอาจจะคิดว่า เขามีอะไรที่ปิดบังหรือเปล่าหรือไม่เปิดเผยหรือเปล่าแต่ทั้งนี้บางทีมันอาจจะเป็นเกิดจากความรู้สึกที่ว่าพออยู่ห่างกันค่ะมันก็เลยทำให้เกิด ความระแวงสงสัยความไม่มั่นใจคิดว่าคนรัก ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจมันอาจจะเป็นเพียงแค่จิตใจของคุณนะคะในช่วงนี้ที่พอห่างกันกับคนรักแล้วอ่ะค่ะมันก็จะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันแต่คนรักบางคนบางคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า ถ้าเป็นคนแฟนกันค่ะก็อาจจะมีการได้พบปะ ได้เจอกันบ่อยได้มีการสังสรรค์กันค่ะ แต่บางคู่นี้ก็มีโอกาส ที่เป็นแฟนกันนะคะก็มีโอกาสที่บางคู่อาจจะมีการเฉลิมฉลองมีการแต่งงานหรือมีการมีบุตรได้ค่ะ ก็ถือว่าถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยดูแล้วจะโอเคในแง่เรื่องของการมีโอกาสที่จะมีงานแต่งเฉลิมฉลองหรือมีโอกาสได้เป็นแม่บ้านค่ะ ได้เป็นแม่บ้านได้ดูแลใครค่ะเป็นความรักที่เหมือนดูแลคนในครอบครัวหรือว่าดูแลคนรักนะคะค่ะ ความรัก เท่าที่ดูจริงนะคะคุณเองก็ ความรักของคุณนะคะมันอาจจะมีบางครั้งที่เกิดจากความไม่เข้าใจเกิดจากความรู้สึกที่จิตใจที่มันเกิดขึ้นเองภายใน ใต้จิตใจส่วนลึกนะคะจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไร มันทำให้ระวังความรัก มันอาจจะมีปัญหากันเรื่องคำพูดเรื่องของการสื่อสารค่ะมันอาจจะบางคู่ อาจจะแบบมีปัญหากันเรื่องคำพูดไม่คุยกันไม่คุยกันบางคน ยิ่งพออยู่ห่างกันค่ะบางคู่นะคะอยู่ห่างกันก็จะยิ่งมีปัญหากัน ไม่ค่อยได้คุยกันก็เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความไว้วางใจเพราะว่าดูแล้วนะคะคนรักหรือคู่ของคุณน่ะเขาก็เป็นคนที่ ยังมีเขาอาจจะมีความแบบ มุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานขยันทำงานเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคนคนนี้ที่จริงแล้วอ่ะ ถ้ารักใครแล้วจริงก็รักจริงมีความ มั่นคงค่ะมีความมั่นคง แต่ตัวเขาเองนะคะเขาอาจจะ ความรักในคู่ของคุณหรือแฟนของคุณเขาอาจจะหมดแต่มุ่งมั่นค่ะมุ่งมั่นขยันในเรื่องของการทำมาหากินค่ะ ในเรื่องของการที่บริหารจัดการเวลาบางทีมันก็เลยอาจจะยิ่ง ห่างกันค่ะถึงบางคนอยู่ใกล้กันแต่ก็เหมือนอยู่ห่างกันมันก็เลยเกิดปัญหากันต้องอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังแต่ดูแล้วอ่ะมันเกิดมาจากภาวะทางด้านจิตใจที่อาจจะคิดมากหรือว่าระแวงอะไรไปเองนะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอะค่ะ เขาเองก็ มีความมั่นคงอยู่หรือบางคู่นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ในเรื่องของการอาจจะ สร้างหลักฐานนะคะอาจจะซื้ออะไรที่เป็นทรัพย์สินร่วมกันก็ได้ค่ะ ก็คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไรที่พอความห่างกันก็มีความที่อีกฝ่ายหนึ่งมัวแต่ทำงานมันทำให้เกิดความรักที่เกิดการระแวงการสงสัยแต่ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรค่ะเพราะในบางคู่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่มีโอกาสที่จะ มีงานเฉลิมฉลองงานยินดีงานที่น่าพอใจค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะจะบอกอะไร ค่ะ เขาบอกว่า ถ้าคุณสามารถทำสิ่งใดๆนะคะ แล้วมันควรจะเป็นอะไรคำตอบมันก็อยู่ในหัวใจของคุณนะคะไม่ได้อยู่ใน มันอยู่ในหัวใจไม่อยู่ในเขาเรียกว่า ความคิดอะไรค่ะเพราะสำหรับหัวใจแล้วเนี่ยค่ะมันคือประตูที่จะไปสู่ทางเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณ Freedom เขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดคุณนะคะ ตอนนี้ทางเส้นทางมันเคลียร์แล้วค่ะมันชัดเจนมันสว่างค่ะถ้าคุณต้องการจะให้เป็นแบบนั้น Transformation เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะกับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะมันลึกซึ้ง เพราะว่าความรักเนี่ยนะคะมันพิชิตแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆสิ่งค่ะ ใครจะบอกอย่างนั้นนะคะค่ะบางทีอาจจะบอกว่าไอ้ที่บางคนมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันค่ะก็เราจะต้องเหมือน เข้าใจคำว่ารักค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ ไพ่จะบอกอะไร Very soon ค่ะ What waiting for soulmate โอ้ค่ะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่ามีคู่แล้ว ถือว่า อะไรที่คุณค้างคาใจคุณกังวลใจคุณคิดมากนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าจะคิดมากสำหรับคุณ เขาบอกว่าในไม่ช้าเนี่ยค่ะ มันอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนทำให้คุณได้รู้นะ แล้วคุณจะได้ไม่เกิดความระแวง เพราะว่าที่จริงแล้วรักครั้งนี้เขาบอกว่ามัน คุ้มค่านะคะ คุ้มค่าแห่งการรอคอย อาจจะเป็นคนที่ คุณรอ กว่าจะได้เจอแต่เขาได้เจอแล้วคนคนนี้คือคนที่ใช่ค่ะ เพราะเขาบอกว่าใช่เลย คนนี้คือโซเมทของคุณค่ะ คือคู่แท้ของคุณค่ะ ไม่ต้องไประแวงสงสัยอะไรค่ะ ก็จบนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้ว คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนค่ะ คนโสด คนคุยค่ะ หรือว่ามีคู่มีแฟนแล้วค่ะ เราก็สามารถมีความสุขได้ในตามสถานะของเราค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปแล้ว